ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายนิติเทพชูอิดจีน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอหนองกี่ บุคลากรภายในห้องสมุด นางสาวชวันนุช กองสกูล พนักงานราชการตำแหน่งบรรณารักษ์ นางสาวกุลณัฐ คำทอง ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมา นายสุรศักดิ์ เสือโฮก ตำแหน่งพนักงานบริการ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้จัดโครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองกี่ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ประจำปีพุทธศักราช 2566 ขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ที่สนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างพื้นที่ในการเรียนรู้ในรูปแบบ Public Learning Space Co-Learning Space เพื่อการสร้างนิเวศการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับสังคมเป็นแหล่งเรียนรู้ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่านและการศึกษาค้นคว้าของเด็ก เยาวชน และประชาชน เป็นการเพิ่มพูนและพัฒนาความคิดสติปัญญา กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้จากการอ่าน และได้รับความสนุกสนานในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าว ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสกร.อำเภอหนองกี่ ได้ปรับปรุงพัฒนา โดยมีพื้นที่บริการการเรียนรู้ตามความสนใจของผู้รับบริการทุกช่วงวัย โดยมีกลุ่มโซนและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ Co-working Zone โซนทำงานหรือโซนประชุม Learning Zone โซนส่งเสริมการอ่าน ค้นคว้าหาข้อมูลและสื่อการเรียนรู้ต่างๆ โดยภายในโซนมีการจัดกิจกรรมยางยืดเพื่อสุขภาพ Activity Zone หรือโซนกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมเกมออนไลน์ประลองปัญญาสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และมีการจัดกิจกรรม สร้างสุขสนุกกับนิทานให้กับน้องๆ มาร่วมเล่านิทานด้วยกันค่ะ Computer Zone and Language Center โซนคอมพิวเตอร์ศูนย์ภาษา Relax Zone หรือโซนพักผ่อน จะมีทั้งด้านนอกและด้านในของห้องสมุด ซึ่งด้านนอกจะมีอากาศที่เย็นสบายและปลอดโปร่ง สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลาย Coffee Zone หรือโซนกาแฟ มัลติมีเดียโซน หรือโซนภาพยนตร์ กิจกรรมการทำป๊อปคอร์นสร้างฝันวันเด็ก ณ โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ เทศบาลอำเภอหนองกี่ และอบต.เย้ยปราสาท กิจกรรม Library on Tour แบ่งปันความรู้เพื่อน้อง กิจกรรมหิ้วตะกร้าหาความรู้ กิจกรรมปลูกต้นรักวันวาเลนไทน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนอกห้องเรียน กิจกรรมชวนคิด คำนวณแคลอรี่ร่างกาย ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมวิดีทัศน์ของทางห้องสมุด หากมีข้อผิดพลาดประการใด พร้อมรับคำแนะนำและคำติชม เพื่อนำมาพัฒนาและแก้ไขในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ